หมกหน่อไม้พี่น้องหมกหน่อไม้ใส่หมู นี่ไม่มีใบยอเลยค่ะ ทุกคนมันก็เลยเป็นสีแบบนี้เนาะถ้ามีใบยอโอ้โหจวดจาดฟาดเบิ่มมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามากินข้าวพี่น้องจ๋านี่ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะคะ อยู่นี่ค่ะ ทุกคน นี่แล้วก็ได้อันนี้จ้ะวันนี้ได้อันมกมกหน่อไม้นะคะเนาะมกหน่อไม้ใส่หมูจ้ะ อันมันไม่มีใบตองนะคะ ก็ใบยอเนาะถ้ามีใบตองนี่ Ning ก็จะเอาไป ทำเป็นห่อหมกนะคะ แต่ว่าอันนี้ทำในหม้อมันก็เลยเป็นหมกหน่อไม้ค่ะ ทุกคน <laughs> หมกหน่อไม้แบบไม่มีเครื่องไม่ครบอะค่ะ ทุกคนถ้ามีใบยอก็ใบไอ ใบแมงลักใส่นี่จิหอมค่ะโอ้ยทุกคนจ๋าข้าวเหนียวจ้ะวันนี้ไม่ได้เอาใส่ถุงวันนี้เอาใส่แบบนี้เลยค่ะ ทุกคน มาค่ะข้าวเที่ยง <laughs> ข้าวเที่ยงเดี๋ยวว่าได้กินค่ำ <laughs> ได้กินบ่ายนู่นแหละโอ้ยพี่น้องนึกหิวนึกอยากเนาะนี่น่ะ สูตรอันสูตรบ้าน Ning เองเด้อพี่น้องอืม อืม มันจะเหนียวเหนียวจังหน่อยเพราะว่าอัน ใส่แป้งข้าวเหนียวจ้ะ กินห่อหมกแล้วนึกถึงอันแม่เจ้าของเนาะเพิ่นชอบทำให้กิน บรอกโคลี <laughs> เอามาทำไมมานะเผื่อได้ลองชิม ได้ผักกระถินได้ถั่วพูดาพี่น้องแล้วก็มีถั่วเหี่ยวจ้าอยู่ กระแตงกวา มาแซ่บๆน้ำกันเลยจ้า ใส่กะทิด้วยนะ สูตรโคราชจะไม่โคราชก็ไม่โคราชหรอกเพราะว่าบ้านนี้ไม่ได้อยู่โคราชเนาะ <laughs> ครึ่งโคราชเนี่ย อืม อืม ลองกินกับบรอกโคลีสดดูด้วยจะเป็นไงพี่น้อง อืม กรอบกรอบ กรอบกรอบดีอ่ะอืม ดูดมือจุ๊บๆเลยแหละ อืมเดี๋ยวเอาเขาอีกคนเดียวพี่น้อง อันหวัดไอเนี่ยเนี่ยงาม ซื้อมาจากไทยเลยเด้หิวมาจากไทยเลยค่ะ อืม วันนี้เขาคืออร่อยแท้ ไม่เหนียวติดมือด้วย มาเด้อค่ะทุกคน คุยก่อนคุยแบบนี้ใช่ไหม <laughs> มันเหนียวมากค่ะ อร่อยอยู่พี่น้อง หนิงชอบกินหน่อไม้นี่ไม่ค่อยชอบกินเนื้อหมูเท่าไหร่หรอก มีหอดผักชะอม คือว่าบ้านมีผักอะไรก็เอามาใส่เลย <laughs> เอามากินหมดนะพี่น้อง อืม ดูอ่ะ อืมมาค่ะ อืม มันแซ่บมากเลยนะคะทุกคน น้ำแดง อุ๊ยเขาก็หลายปั้นขนาดสองปั้นอะ <laughs> กินเขาหมดสองปั้นเหรอพี่น้อง ปั้นสามตามมา อืม ถ่ายคลิปกินเนี่ยตายแหละจะไม่อ้วนซะนี่พี่น้อง <laughs> ไม่มีคลิปอะไรจะถ่ายลงไงพี่น้องก็เลยต้องมากินเนาะอืม กิน กินนี่ก็ถ่ายกินก็จะมีน้ำหนักขึ้นคักกว่าเดิมซะนี่ ผักกระถินกินกับอันนี้เข้ากันนะคะทุกคน อืม มันจะเหนียวเด้อพี่น้อง ว่าใส่แป้งเนาะสูตรบ้านนี้จะใส่แป้ง แป้งข้าวเหนียวก็แป้งข้าวเจ้าผสมกัน อืม มาอ่ะ แซ่บ เอาอีกจังนิดก่อนนะ เว้ยเอาอีกจังนิดก่อนเลยพี่น้อง หน่อยเดียวพอ เริ่มตัวเองละ ตอนแรกว่าหนิงตอนแรกหนิงว่าจะทำอะไรซุป ซุปหน่อไม้พี่น้องแต่ก็นึกอยากอันนี้เหมือนกันเดี๋ยว วันหลังจะซุปหน่อไม้ แซ่บดูดนิ้ว อืม อร่อย พอละพี่น้องข้าวเหนียวพอละอิ่มละ อืมแซ่บนัวหัวโตพี่น้อง อิ่มหลาย <laughs> หมดเข้าไปถึงสามสี่ก้อนน้อยๆหนึ่งนะคะ ทุกคนจ๋านี่ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย